ตอนนี้นะครับสามคนที่ขึ้นนำอยู่นั่นก็คือสี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สาม สามครับตอนนี้สาม สี่ หนึ่งกำลังขึ้นนำอยู่นะครับสี่ สอง หนึ่งกำลังแซงเลยนะครับโอ้โหกำลังวิ่งดูเดือดกันเลยทีเดียวนะครับใครจะเป็นที่หนึ่งกันโอ้ดูนั่นสิครับนักข่าวกำลังวิ่งตามใหญ่เลยโอ้ยมันจะวิ่งตามทันแล้วโอ้ยต้องวิ่งให้แซงต้องวิ่งให้แซงโอ้ยดูดูนักข่าวเลยครับโอ้โหวิ่งใหญ่เลยครับวิ่ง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 วูนักข่าวเข้าเป็นเส้นชัยเป็นคนแรกเลยนะครับสุดจัดประหลัดบอกจริงๆ
อะฮืบต่อยอิดอืมโอ้ยวิ่ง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 โอ้ยคนเข้าตา โอ้ยถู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 โอ้ยกิ้ง เอือกฉันจะเป็นนักวิ่งอันดับหนึ่งให้ได้โอ้ยลื่นกล้วย ต่อยมวยฉันจะเป็นล็อกกี้อ้าวคนละเรื่องปากเอือก ว่ายน้ำกันเถอะว่ายว่ายว่ายโอ้ยตะคริวแดกช่วยด้วยช่วยด้วย อึ๊บ อ่าฮึบ เออตายดีกว่า วิ่งกันว่ะวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนว้าย อืมดูทีวีดีกว่า ฉันจะเป็นนักวิ่งอันดับหนึ่งให้ได้
ใครบอกคนอ้วนวิ่งช้าดูคลิปนี้ซะนี่ถึงแม้เขาจะขึ้นนำเราก็ขึ้นนำตามได้นี่นี่นี่พุงไม่เป็นปัญหาสำหรับฉันวิ่งนำเลยอู้ฉันชนะแล้วเว้ย
ก็มาพบกับทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่หิวเฉาก๊วยจากกังลาวอากาศร้อนๆแบบนี้เฉาก๊วยจากกังลาวเฉาก๊วยจากกังลาวเฉาก๊วยจากกังลาวไง
อืมเดินมาอย่างเท่อืมประตูต้องปิดสินะอืมดีไหนโอ้ อรุณสวัสดิ์พี่ชายเบ่งกล้ามซะหน่อยอืมส่งจดหมายอืมอะไรแวบ อืมทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอืมเนี่ยกวนตีนหรือวัว อ่ะอืม อืมอืมอ๋อฮอเห็นเต็มตา โอ้โหประตูอะไรเยอะแยะวะเนี่ยอือหือสวัสดีพี่ชายแมวนี่แน่ อืมอ๋อไอแมวตัวนั้น เป็นอะไรหรือเปล่าไหนขอดูหน่อยอู้รอยประทัดเต็มหน้าเลย แง่ อืมวันนี้ไปเอาประตูรถไปเลยเหรอเนี่ยโอ้เอาไปทำอะไรวะน่ะอืมอ๋อ อืมอรุณสวัสดิ์พี่ชายอืมสถานีรถไฟจางเร็วเข้ารถไฟกำลังจะไปแล้วเร็วซี่เร็วซี่นั่นไงจะถึงแล้วอ่าทันแล้วทันแล้วเซฟอืมเอ๊ะ <laughs> พอดีว่าเราขบวนต่อไปแล้วกันเนอะ เอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะอืมวันนี้ต้องโชว์เท่ให้สามีเห็นนี่ฝ่าเป็นสองท่อนอืมเป็นไงล่ะความแข็งแกร่งที่คุณคู่ควรอรุณสวัสดิ์พี่ชายคันหูไม่รู้เป็นอะไรเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันหูอนาคินมาตัดสินกันให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยอืมฉันก็รอนายเหมือนกันเลยอืมมาตัดสินกันมาฆ่ากันให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยนี่แน่นี่แน่นี่
ไฮ ฉันชื่อจอห์น อืมเอ๊ะ แล้วทำไมนายถึงมาตั้งกล้องแบบนี้นายต้องการอะไรกันแน่